สบายดีพี่น้อง
ป้า
พบพ่อกันคือเก่าพี่น้อง
พอๆกันคือเก้า
อยู่ไฮอยู่หนา อยู่เที่ยงมาเนี่ย
เจ้าของกับหมาบ่หรือเจ้าแนวใด
มาแต่สวรรค์นาเขตพี่น้องมาด้วยไปกินข้าวกันพี่น้อง แซ่บๆนี่พี่น้องเอ้ย
ใคร
แค่จำ นี่นี่
เจ็บจังเขาไปติดมาเสา
อ๋อดอกอย่างเหนียวได้พี่น้องเอ้ย
หอมบุละ
พูด
ยันมันบ่หอมบ่
มาพร้อมตังค์แล้วมาดังนะ
ว่าไปติดมาเช้าได้เก้าสิบตัว
ตังเม่
บ่มีผู้ถ่ายคลิปมันก็เลยบ่ได้ถ่าย เขาขาติดขาตั้งกล้องเขาก็หักหมดเลย
มาแล้วพี่น้อง สดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ห้องห้องเลย กับแก้วแดง
มาครบทีมได้มื้อนี้ทุกคน ย่าเท่ากับหมาผู้นั่งอยู่กับผู้
ไม่จ้อยครับ ทางหลัง
ออกมาหนามากินข้าวป้าเพิ่นว่ามื้อนี้
อืม
มันเป็นมื้อวันเสาร์เพราะว่า
มันยุด
ได้อัน เช้าหีบอยู่เหือน พากันมาเบิดเด็กๆกะกินข้าวกับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็เบิดเลย ตอนกินข้าวก็บ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> พากันขมุกขมุยเฮ็ดแต่เวียก ฮอดขั้นนี้แหละได้ทุกคนเฮ็ดเวียกนั่น
เดินไปนะ
ป้าไปเบิ่งคนชมปูนก่อน ไผชมปูนนี่
มันไม่ใช่นั่นนะ
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ป้า เจ้าในบ่ ออกแห่งงานนะ เป็นกรรมกรบ่เจ้า
ส้มปูนเป็นขนาด
ป้าโถ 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 ถู เจ้าน้องเมา พนักงานก็ชามและผู้ชมก็ชอง
โอ้ประธานผู้ส้มซ้
หน้าบ่ทันผู้ชมซ้ำอีปูคือฉาแท้อีปูบ่ทันฮอดเส้นร่อน ซอยกันเอออุ้ยแผงซอยกัน เจ้าก็ซอยบ่เจ้าก็ เจ้าก็จะตักลายนางมุย อย่ามันเหียนะมัน ก็พาสาว เมื่อก่อนนะเทขาน เทขานแล้วเมื่อวานนี่มันนี่ก็กอ โอ้ยแดดก็แดดแท้มันสิตายก็แดงมาแล้วนี่ ค่ำแล้วยังห่อนอยู่ทุกคนเลย เอาเจ้ารถโดยสารมาบ่สิน จอดอยู่กับผู้ ฮะ
เล็ก
เจ้าแกเล็กมา เออซื้อเล็ก เจียวจักจัน หน่อไม้แกงหน่อไม้ก็เลือดแต่น้ำ
ไม่เอา
อีหยังลูก
เอามา บัก
อุ้มลูกอัน ถ่ายคลิป มือเดียวได้นี่ <laughs> มันมัวได้หลาย โอ้ห้องเย็นๆงับ
แซ่บ
<laughs> อร่อย
มันมาจอยมั้ย
ไม่จะอิ่มแล้วกินพากันหุ้งเขาแล้วก็แกงหน่อไม้
เขาหุ้ม
แซ่บ ป้าโธ่เสร็จล่อนหลังจากชมปูนแล้วก็ไปค้นดิน ไปค้นอิฐเพิ่นนะ
เอาดูพี่
พูนนะ ตกเด้อมันเจือนเด้อ
เออเออแม่นความเอาเล็กใส่รถนั่น
เสร็จล่อนจะแม่นดูเนาะ
จะไม่จะไม่
โอ้
จะใช่อันมารถไทยเลยรถอันนั้น
อืมรถยันเข้ามาบ่ได้ป้าขี้พูนควันกุ้ม ทางลูกหลังทุกคนเอ้ยพูน รถออกบ่ได้ทางนี่นะรถไทยก็จะเข้ามาได้อยู่ ก็เจ้าสิมาเอาเอาไม้
ก็คือมาเอางังมาเอาเปิด
มาเอาไม้ สิมาตัดไม้แล้วก็แก้อัน ปีกไม้มาให้เลย รถไอ้สินเข้ามาบ่ได้สิพากเล็กนำข้าเจ้ามา <laughs> สลัดตายแต่จะบอกยุดยุดเหรอ ใส่โล่ใส่โล่ ฉันหล่อนเจ้าคือดูถ้าฉันหล่อน ดูแต่วะ มาโท ดูกระดูกฉันเนาะหน้าผากเริ่มเมาเหือเหือแตกเหือตุ่มมาโท
แล้วเป็นลูกชาวนา
นี่แล้ว ลูกชาวสวน ต้องหูจัก เห็ด เวกขึ้นวะ แม่นบอก เล็กน้อยคนหู้อันนี้นะแม่นบ่
แมน
แม่น พังธรรมะอยู่บ่เจ้านะ ฮะ พังพัง
ที่ผัง
อืม อยู่ได้บ่สมุยเอาลายแท้
เขาให้หนูไปให้ได้โอนเธอหนึ่งเลยเขาเห็น
เออ
เราอีกลูก
ผู้ก่อก็สามคน
เอาอีก
พอแล้วมันนัก
ผู้ชมปูนกับผู้อัน
เอาอีก
คนดินจีแม่นผู้นี้ สอง
ได้เอา
มามามา
บ้างกี่คนใส่นี่
ไปทางไหนบัด
เออฉันหล่อนอย่าชนเอ้ยลูกอยู่บ่ได้กะ
ไปทางนี้
อยู่อยู่ขุด ทอดลงรถบ่ไรบ่
อืมเอาค้น ค้นฉันหล่อนเราดูอยู่เฮือแต่เฮือตุ่มสิตายสิหยัง ยิ้ม เมื่อยบ่ฉันหล่อน ป้ามาแล้วทางนะคนเล็กมาแล้วทางนั้นนะ ขี้พูนคนกุ้มกุ้ม ป้าโต พูน <laughs> ดินทรายก็รอกกระเดียทุกคนพูน ทางฮะกะ เล่งจนบ่พอแห้ง ฝนบ่ตกนั่นนี่แล้วมันก็แห้งแล้งแดดบ่ละผู้ กระแดงแดดบ่แล้ว ปลูกมันก็ได้ ป้งนอ ออกมาพะว่า <laughs> ขี้พูนคนกุ้มกุ้มบ่เห็นหอดขน ปูนแล้วทุกคนสิได้เหมือแล้วมันนี่ได้เหมือแต่เว้นมานี่ ป้าน้องเช้าอยู่เหือน ยันเธอจะออกมาเลย แล้วแล้ว พักผ่อนแต่เว้นมานี่ นี่ดิเป็นเหตุกัน ช่องด่าน
หักกระส้มปูนจนแล้ว
แม่นบ่ โทเก่งนะเจ้า
วัดดินที่ได้ไหม
อืม จีก็แล้วสิได้พากันเหมือคนน้อยก็หลับ นอนหลับ เกียมเครื่องสิเหมืออะไร
เจาะนี่เที่ยงน้ำตาทะเล ปัดให้มันเกนี่นี่ค่อยแข็งนี่ปัด เอาเสียงตัว
มันแดงแดดไปแล้วทุกคนเอ้ย
ประมาณเที่ยง
แดงแดดแล้ว
เฮ็ดกุ้งเว้นเหนียว ทิ่มเลยแหละ
นี่คนน้อยก็ คนน้อยก็รับ
ฝนตก
ลุกเด้อเมื่อเด้อ ปะเมื่อปะ เมื่อปะ บ่ได้นอนอู มุ้ยมาหิ้วเอาเครื่องไหมลูก ไปได้เมื่อได้ พากันเมื่อแล้วทุกคน ไป เอาอุ้มเอาลูกหน่อย
โอ้แม่งตอบ
รถจะจอดอยู่เนาะไป มือปะก่อนบักร้อยมือก่อนมานี่
บ๊ายบาย
ร้อยมือก่อนแล้ว มือป้าแม่โอ๊ตมานำกันมือก่อน
บายบูบ่
ปะ
บ๊ายบาย
กรรมกรก็ไปเลยพูนขนกุ้มกุ้มผู้
ไปได้พี่น้องมือได้บัดนี้ ผลเลยเอากับกลุ่มเลย
ไป
โอ้ที่พุ่น
ทางลูกหลังเห็นได้ใช่
ที่พุ่นรถบุกล้าเข้ามา
ย่างย่าง
นี่กระตาเขา
นี่ดิ
หากระตาไปเห็น
<laughs> ผาอยู่บ้านเห็นดิ ผู้ไปแล้ว ไม่จอยกับผู้ ย่างแคมแคมบอกเราจังบุขี้พุ่น อ้าวเถอะ รถเข้ามาขวัดตัวตวด รถอีพ่อโค้งพู้นแหละ แท่งน้ำพู
มันจะล่มแห่งไว้นะ รถคอนคาบานบริขาโอ้หนัก
บ่ อยากเลย มารถไทยเขาคือขา อยากขาแล้วไทยก็จะได้อยู่ ที่พ่นควันกลุ่มกลุ่ม นี่มันก็แตกยอดกูดูกับโดบอยู่
เนี่ยตัว
มันดินพองๆได้ทุกคนเลย นี่ดิมันกระป้องอยู่เลย นี่ มันนะนี่ นี่เด้ตัวนี้กะ นี่ กระแตกตุ่มอยู่ โอ้ยลูกเขาจะมาม่วนแนวได้บ่ลิงขี้พุ่นนะบ่
สบายดีสองรอบเหรอ
จิเมื่อแล้ว
บัดหาเทือนกะชับ กะลาคลิป
เขาเถื่อจังหลาค่อยจังไรก็ขี้พุ่นเชลอนเอ้ย เจ้าเนี่ยได้บอกเลยนี่ ประตูรีโมทบ่นะ <coughs> ไปไป ถอยหลังบอก เอ๊ะเฮาท่าอยู่นอกทุกคนเลย ชิเมื่อแล้ว ทางเมือเขาก็นี่แหละ คำเติบเลยได้ปะ ว่าเว้นก็ตะเวน แดงแล้วทุกคนเอ้ย สีแดงแล้ว อือ คิดว่าสิได้อยู่บ่แม่นติ โย่ ปิ๊ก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 ไปไป แต่นาเขาเถื่อนแล้วทุกคน ตกจะโหลดเลย
เอาอย่าดินทออย่าดินทอ
หดพักเดี๋ยวหมด บายบาย เอาละทุกคน มาห้องในหอก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้พบพ่อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าว เตชินในเด้อทุกคนสบายดี บายบาย อยู่ไกลพี่น้อง
มุ้ย